เราจะ ทำวิธีการต่อไปแล้วก็ เอาออกให้นะครับ ผมตัดแล้วนะครับ ผมตัดแล้ว โอเคครับเพื่อนๆครับนะครับทองที่เห็นอยู่นี้ นะครับ ไปขายที่ไหนก็ไม่มีใครรับ งงไหมครับ คุณแม่ครับคุณพี่สวัสดีนะครับนะครับมาจากที่ไหนเอ่ย
อยู่ท่าเรือเนี่ยค่ะ
อยู่ท่าเรือเองนะใกล้ๆพระนครศรีอยุธยา ผมถามหน่อย ลองเล่าหน่อยซิว่าเนี่ยทำไมมันขายไม่ได้
คืออันเนี้ยป้าแกซื้อมาค่ะตั้งซื้อในร้านทองนะ แล้วก็พอซื้อมาพอ ช่วงไม่สบายแกก็เลยไปขายให้ลูกเอาไปขายเงี้ยค่ะแต่ว่าขายหลายอย่างรวมกันอะ แต่ว่าขายได้สักพักนึงร้านทองที่เอาไปขายอะค่ะก็โทรมาว่าให้เอาไปคืน
คืออันเนี้ยพอไปขายที่ร้านทอง
เขาก็รับซื้อแล้วแหละ
เขารับซื้อตอนแรกรับซื้อปกติเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วอีกสักพักหนึ่ง
โทรมาบอกให้ไปเอาคืน
โทรมาบอกว่าทองเส้นเนี้ยรีบรีบมาเอาคืนเลยเพราะอะไรอะครับ
ใช่ เขาบอกว่าไม่ใช่ของปลอม
มันยัดไส้อะไรเนี่ย
ยัดไส้อะไรมาก็ไม่รู้
จริงเหรอ
จริงแล้วเขาเอาไปข้อหนึ่งเขาเอาไปข้อหนึ่งเขาไป
เขาบอกเขาตัดเขาตัดไปข้อหนึ่งไปตรวจ
มีตัดไปข้อหนึ่งแล้วไปตรวจ
เนี่ย
อ๋อ
อืม
แล้วก็บอกว่ามันเหมือนเป็นทองปลอมเนี่ย
เขาก็เลยใส่กลับหน้ากลับหลังมาให้
แล้วซื้อจากร้านทองไหม
ร้านทอง
ร้านทอง
ซื้อจากร้านทอง
สำโรง
สำโรง
ที่สำโรง
ใช่
กี่ปีแล้วครับที่ซื้อมาครับ
โอ้โห
มานาน
หลายปีแล้ว
หลายปีถึงยี่สิบปีไหมแม่
เกิน
ประมาณนี้
เกินยี่สิบปี
เกิน
เอาง่ายๆก็ถือว่าเป็นทองเก่าเนาะ
อืม
นะครับแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ทองโบราณหรอกนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับมีตราสัญลักษณ์ด้วยนะ นะครับ มีตราสัญลักษณ์ด้วยเท่าที่ผมดูนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีตรานะครับ นะครับ อืมเท่าที่ผมมองแล้วก็สัมผัสนะครับ มันก็คือทองนะมันก็คือทอง แต่ว่าอาจจะเป็นทองเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้มาตรฐาน เห็นบอกว่า ถ้าไม่มาถ้าถ้าไม่มาเอาคืนเขาจะแจ้งความเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่
เขาบอกว่าอย่าไปขายใครอีกนะ
อย่าไปจำนำอย่าไปจำนำตำรวจจับนะ
ไปจำนำตำรวจจับนะอะไรเงี้ย
อย่าเอาไปจำนำอย่าไปขายใครเดี๋ยวตำรวจจับนะ
อืม อืม
เขาว่าอย่างนั้น
เนี่ย
อ๋อ
ก็ต้องเอาตังค์ไปคืนเขาด้วยตังค์ที่ขายมา
อืมขายไปนานยังเรื่องนี้
ตอนนั้นขายได้สามหมื่นหก
ขายไปนานแล้ว
บาทละสามหมื่นหกก็แสน
อ๋อ
สามหมื่น
กว่าก็ไปนั่น
ก็ก็สามหมื่นหกก็แสนกว่าเส้นเนี้ย
จ้ะ
เราก็ขายได้แสนกว่าบาท
อืมต้องเอาไปคืน
บาทละสามหมื่นหก
ตั้งแต่ตอนนู้น
ตอนนั้นตอนนั้นน่ะตอนนั้น
นะโอเค
พอ
ก็คือต้องเอาไปคืน
พอขึ้นก็รีบไปขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วคน
อืม เอางี้กรอบพระเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเป็นกรอบทองแท้นะครับกรอบพระเป็นกรอบทองแท้
ไม่มีพระพระสึกกันหมดแล้วแกแกเลยเอาสร้อยกรอบมาด้วย
พระสึกไปหมดแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะครับอีกสักครู่นะครับ
ค่ะ
ถูกขายไปแล้วแล้วก็ร้านทองโทรกลับมาแล้วก็ให้ไปรับคืนแล้วก็ขอเงินคืน จริงๆแล้วเราจะไปโทษร้านทองไม่ได้นะครับเพราะว่าร้านทองเขาก็ป้องกันนะครับป้องกันความเสี่ยงของเขาเช่นกันนะครับทองอาจจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์ตามที่กำหนดก็ได้เดี๋ยวเราไปเช็คนะครับ จะเอ็กซเรย์นะครับในจุดนะครับต่างๆนะครับสักประมาณสองจุดนะครับเพื่อที่จะทดสอบแล้วก็จะลองส่องกล้องดูด้วยนะครับว่าว่าทำไมถึงเขาบอกว่าเป็น เขาบอกว่าเป็นทองอะไรนะพี่
เขาบอกว่ามันมันมียัดไส้
ยัดไส้
เขาบอกว่าเป็นทองยัดไส้
อะไร ใช่ใช่
อืมอ่ะโอเคมาดูกันครับ เป็นลักษณะของตอกตรานะครับ ขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ เปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ทองโบราณนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทองโบราณคืออะไรนะครับ ต่อมานะครับ เป็นบริเวณนะครับ ตัวสร้อยเลยนะครับ ออกมาแล้วได้ เก้าสิบสองจุด ห้าห้า เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรานะครับ จะมาประเมินกันนะครับแล้วก็พิสูจน์อีกนะครับว่ามันเป็นทองอะไรกันแน่ หนึ่งเลยเขาบอกว่าเป็นทองยัดไส้ ถูกต้องไหมครับเขาบอกว่าเป็นทองยัดไส้เดี๋ยว ผมช่วยดูนะว่าเป็นทองยัดไส้จริงไหมนะครับแล้วถ้าเป็นทองยัดไส้นะครับ เรานะครับ จะขายได้กี่บาทผมจะช่วยประเมินให้ ถ้าเป็นทองยัดไส้จริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาวิธีเอาออกให้ นะครับ คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ ที่ที่ผมพูด
เราก็จะเอาไปหล่อพระอยู่แล้ว
เขาจะเอาไปหล่อพระอยู่แล้ว
ใช่จะตัดไปทีละข้อไปไว้หล่อพระ
เออ อืมแล้ว
อ๋อก็คือไว้ไปทำบุญ
แบบ ใช่
อืม
เหรอ
อืมก็ว่ามันไม่มันไม่ได้อะไรมันไม่มีไม่ได้ไม่เหลืออะไรแล้วอะไรประมาณนี้
ตอนซื้อมาบาทละเท่าไหร่จำได้ไหม
ไม่รู้การพี่สาวตอนนี้เขาติดเตียงอย่างเงี้ยอืม
พี่สาวนอนติดเตียงอยู
อื่ มนั่นแหละ
เขาก็เลยให้เอามาขาย
เขา
เขา
ไว้
ก็เลยให้เอามาขายเพื่อที่จะเอาเงินไป
แล้วก็ดูนี่แหละดูรายการนี้แหละเราก็เลยบอกว่า
อ๋อ
แค่นั้นนะเอาไปให้น้ำโมดูได้เลยแล้วว่าอย่างนี้เราดูอย่างนี้นะ
อืม
เราก็ว่าอยู่ที่ไหนนึกว่าอยู่กรุงเทพ
อืมอืม
ลูกบอกเขาออกรายการนั้นไงว่างี้เออเรา
โอเคนะคุณแม่งั้นไปพิสูจน์ต่อเพื่อที่จะให้เงินได้ไปถึงพี่พี่ติดเตียงเหรอเป็นโหติดเตียงด้วย
ใช่ ใช่ ก็เลยมาอยู่นี่
มาอยู่ด้วยกัน
ติดเตียงมาอยู่นี่ก็มามามาดูแลนี่
เอามาเลี้ยง
อ่ะโอเคโอเคไปไปกันครับ
ครับ
อ่ะมาเลยครับคุณแม่ครับผมจะดูว่าเขาบอกว่ายัดไส้อะยัดจริงไหมนะครับ ถ้าจริงนะครับเราจะ ทำวิธีการต่อไปแล้วก็ เอาออกให้นะครับ ผมตัดแล้วนะครับ ผมตัดแล้ว
เขาก็เอาเราไปข้อนึงที่ไป
เขาก็เอาของเราไปหนึ่งข้อเหมือนกันอ่ะผมดูนะว่ายัดยัดหรือเปล่า ขอดูนะครับ อืมตัดมาไม่เห็นมียัดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับดูจุดนี้นะครับกลมๆนะ จุดนี้เลย ไม่ยัดนะครับ นะครับ เขาเอาของเราไปข้อหนึ่งเขาคืนไหมเนี่ย
ไม่คืน
ไม่คืนฮะจริงปะเนี่ย
จริง
ไม่คืนด้วย
ไม่คืน
เขาให้เอาเส้นนี้คืนแล้วเขาก็เอามันมี
เขาบอกเอาไปก้อนนะ
อย่างอื่นน่ะเอาไป
เอาไปละลายก้อนเขา
เอา
เอาไปละลายข้อหนึ่งแล้วไอ้ที่ละลายอ่ะไม่คืนเราด้วย
ไม่คืนไม่คืน แล้วเขาก็ใส่กลับมาอันนึงไม่รู้อันไหน
เหรอ
ไม่ใจกลับมาเขาตัดมันก็จะใจบิดกลับมากับตะขอข้าง
เออ เอาไม่เป็นไรคืนไม่คืนไม่เป็นไรครับมันเป็นอดีตไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่
มันเป็นอดีตไปแล้วเอาอย่างนี้ ผมว่าไม่ยัดไส้ ส่วนตัวผมผมมองแล้วไม่ได้ยัดไส้อะไรเลยแต่ว่าที่เขาไม่ซื้อ ผมไม่รู้สาเหตุ นะครับไม่รู้สาเหตุที่เขาไม่ซื้อ ผมประเมินราคาให้นะครับ คิดว่าได้กี่บาทตอนมาหรือมันหมดหวังแล้วก็เลยมา
ใช่หมดหวังไปแล้ว
หมดหวังไปแล้ว
ที่ซื้อคือสามบาทที่ซื้อ
ที่ซื้อมาคือสามบาท ขออนุญาตชั่งนะครับอาหายไปข้อหนึ่งจริงๆด้วยนะครับสามบาทเท่ากับสี่สิบหกกรัมนะครับอันนี้ได้ สี่สิบห้าจุดหกเก้า เพราะฉะนั้น ปกติเขาน่าจะคืนเรานะ
ไม่
เนาะไม่คืนเราเราทวงไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ทน
ไม่ทวง
ทวงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไปที่ไหนอีกนะเดี๋ยวเนี่ยที่เนี่ย
แล้วเขาบอกว่าอย่าเอาไปที่ไหน
ก็เลยไม่กล้าทำอะไร
อย่าเอาไปตำรวจจับนะอะไรอย่างนี้
อ
เขาก็เลยืไม่กล้าจะไปทางไหน
ม โอ้โห
จะเอาไปขายร้านทองอีกร้านก็ไม่ได้นะกลัว
จบเลย จะไปขายก็กลัวเนาะ
กลัวอีก
ใช่
อ่ะไม่เป็นไรครับคุณแม่ครับวันนี้คุณแม่ให้ผมพิสูจน์เลยไหมแล้วเราไปรู้ด้วยกันเนาะว่าอย่างเงี้ยจะได้กี่บาทหรือถ้ามียัดจริงๆผมสกัดออกมาให้
จ้ะ
นะลุยเลยนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ นะครับเราได้เตรียมแล้วนะครับก็คือเราจะแยกเป็นสองส่วนนะครับกรอบพระ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับอันเนี้ยไม่มีปัญหาหรอกนะครับเดี๋ยวดูปัญหาเส้นนี้นะครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หลอมออกมาจะอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นทองโบราณทองโบราณนะครับผมขออธิบายหน่อยทองโบราณจะแยกมาทั้งหมดอยู่สามลักษณะนะครับมีทองเปอร์เซ็นต์ต่ำก็คือ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ก็เป็นทองที่แบบค่อนข้างที่จะไม่ตรงไม่ตรงที่สคบกำหนดเพราะว่าไม่ถึง เก้าสิบหกจุดห้า เวลาเอ็กซเรย์หรือว่าเวลาตรวจสอบแล้วอันดับที่สองก็คือทอง เก้าสิบหกจุดห้า หรือ เก้าสิบห้า เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอันดับที่สามทองโบราณก็คือทอง เก้าสิบเก้า ก็มีเหมือนกันแต่เนี้ยถือว่าอยู่ในโทนต่ำไม่รู้ว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่าเขาถึงไม่รับของคุณพี่กับคุณแม่นะเพราะฉะนั้น เราไปดูกันว่าเราจะได้กี่บาท นะครับน้ำหนักพร้อมเปอร์เซ็นต์พร้อมไปครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีการยัดไส้ใดๆนะครับถ้ามียัดไส้เนี่ย จะไม่ละลายเร็วแบบนี้ นะครับ แสดงว่าที่เขาบอกว่ายัดไส้นี่ไม่มีเลย นะครับ เริ่มละลายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะกัดเปื้อนนิดนึงนะครับ เอาเพียงแต่ลงไปครับ ให้ทองสะอาดขึ้นนะครับ โอเคน่าจะใกล้พร้อมเทแล้วนะครับ เทรางครับ ทำไมเราต้องเทรางนะครับเพราะว่า รางเนี่ยจะสะอาดที่สุดแล้วนะครับเราไม่จะเราจะไม่ปล่อยคาเบ้าไว้นะครับ ใส่น้ำกรดแล้วครับ สีเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเราโฟกัสเรื่องตรงนี้ก่อนนะครับ ช่างไอครับ สีค่อนข้างสวยนะครับ สีสวยเลยครับช่าง นี่ครับ นี่สีค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็ตรงนู้นพระเขากำลังหลอมเนาะเดี๋ยวมาดูแท่งนี้ที่เป็นคาใจกันก่อน สวยมาก สีสวยเลยครับอ่ะพี่จับดูครับ สวยไหม และไม่มียัดไส้ด้วยเพราะฉะนั้นน้ำหนักเราเนี่ย ต้องเท่าเดิมหรือไม่ก็ลดลงเพียงแค่นิดเดียวนะครับ นะครับ คุณแม่รู้สึกยังไงดีใจไหม เนาะผมว่าดีนะผมดีใจด้วยนะ โอเคเห็นรอยยิ้มกันเลย เดี๋ยวรอก้อนนู้นนะครับก้อนนู้นก็เสร็จพอดี อันนี้แม่จับยัง ยังเลยอ่ะลองจับดู ที่เรานะครับ เอ่อจะเอ็กซเรย์ด้านแกนกลางให้นะครับเพื่อความสะอาดแล้วก็ทางลูกค้าจะได้ผลประโยชน์เต็มๆไปนะครับ นะครับเพราะว่าถ้าเอ็กซเรย์ด้านนอกเนี่ย คุณลูกค้าก็อาจจะเจอสิ่งสกปรกอยู่ด้านนอกได้นะครับไปเอ็กซเรย์กันครับ มาแล้วครับ นี่ครับคือเหตุผลนะครับได้ แปดสิบแปด จุด สองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ งงไหมครับ ผมจะบอกว่านะครับ ทองที่เป็นรูปพรรณนะครับ จะมีจุดเชื่อมเหมือนกับสร้อยที่คล้องกันอยู่อย่างนี้ นะครับเขาก็จะเอาทองเปอร์เซ็นต์ต่ำเนี่ยไปเชื่อมให้เกิดรูปพรรณขึ้นมานะครับจุดเชื่อมนั่นแหละคือทองเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำ มันก็เลยทำให้ทองเนี่ยนะครับเวลาหลอมแล้วก็จะต่ำลงนะครับสคบจะกำหนดไว้ว่าทองรูปพรรณทั่วไปที่เราใช้กันเนี่ยห้ามต่ำกว่า เก้าสิบสาม นะครับ เก้าสิบสามจุดเจ็ด เนี่ยเป็นเป็นมาตรฐานนะครับแต่อันเนี้ยของพี่เนี่ยถ้าเป็นรูปพรรณจริงๆมันจะลงมาใกล้เคียงกันมันจะลงมาอยู่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากเก้าสิบหกลงมาเหลือเก้าสิบสามเนี่ยก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นิดๆของพี่เช่นเดียวกันเก้าสิบสองลดลงมาเหลือ แปดสิบแปดจุดหกเนี่ยผมว่ามันถูกต้องแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตามเกณฑ์เลยนะครับตามเกณฑ์เลยเราไปวัดกันว่าจะได้กี่บาท แต่อย่างน้อยก็ขายได้นะใช่ไหมคุณแม่ ใช่ไหม
ไม่ต้องไปหลอกพระ
ไม่ต้องไปหล่อพระ นะครับ โอเค อ่าอันนี้ต่อไป อนุญาตนะครับมาดูน้ำหนักกันนะครับก่อนหลอม สี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับเหลือ สี่สิบห้า จุดหกเจ็ด กรัมนะครับ แทบไม่หายเลยนะ ไม่มีอะไรยัดไส้จริงๆนะครับนะครับไม่หายเลยนี่น้ำหนักก่อนหลอมหลังหลอมนะครับ อ่าต่อมามาดูพระนะครับ ดูพระนะครับ พระได้ สี่จุดแปดสี่ นะครับก่อนหลอม สี่จุดแปดเก้า ก็หายไปด้วยคราบเทียนครับสกปรกเล็กน้อย ครับคิดเงินแล้วนะครับ ทำไมดูเศร้ากันจังเลยอ่ะผลจะออกมาแล้วนะ <laughs> ทำไมดูเศร้าจังเลยแม่เตือมาใกล้ๆนะครับ เอ่อผมจะบอกว่าทุกอย่างนะครับได้ได้ออกมาเนี่ยที่พี่ตั้งแต่พี่เข้ามาเนี่ย ตอนเนี้ย พร้อมจะคิดเงินแล้วก็ จ่ายเงินกันแล้วพี่คิดว่าทุกกระบวนการเป็นไงบ้าง
เขาจะได้รู้ด้วยค่ะได้ขายได้ด้วยเอาไว้ก็ยังไม่รู้จะทำอะไรกับมันเลยไงตอนแรกอะเพราะว่าเขาบอกเอาไปขายก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็บอกว่าเอาไปถ้าเอาไปที่นี่ ก็ได้ถ้าขายได้ก็ เราก็ซื้อปลาทูตัวใหญ่ๆกินกัน
จะซื้อปลาทูตัวใหญ่กินอันนี้คนที่ป่วยติดเตียงหรือใคร
ใช่
อ๋อเหรอ
เราบอกกับเขาเราบอกกับเขาว่า
เอ่อ เข้ามาได้นะครับพี่ อ๋อจะจะซื้อปลาทูตัวใหญ่กินเลยเอาแบบตัวเบ้งๆเลยนะเอาออกมาแล้วครับนี่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันกับอีกแปดร้อย นี่เลยได้ซื้อปลาทูตัวใหญ่แน่นอน นะพี่นะ ก็ทุกอย่างตามเปอร์เซ็นต์นะครับที่ผมคิดให้เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดทุกอย่างให้นะครับ บอกหน่อยครับว่ามาเจอผมที่ที่นี่รู้สึกยังไง
ดีมาก
ดีมากเลยแม่
ดีมาก
เหมือน
เห็นโมหล่อมาก
เหมือนเหมือนเหมือนเคยเห็นที่ติดตามไหม
ใช่ค่ะ
แต่ไม่เคยเห็นหน้า
เหมือนอยู่
ไม่เคย
แต่ลูกเขาบอกเขาออกทีวี
เหรอไม่เคยเห็นหน้า
แม่ไม่เคยได้ดูแต่บอกไม่ได้ดูแต่ได้ยินแต่เสียง
ใช่ใช่ ไม่ได้ดูดูดูรายการกันชัยวันนั้นนะคะก็เลยว่าเอาอยู่แถวนี้
<laughs> เคยเห็นวันนั้นเห็นที่ออกพี่หนุ่มกับพี่หนุ่มกรรชัย
จ้า
อ๋อแล้วมาเจอที่นี่รู้สึกยังไงบ้างครับแม่
ดีมากดีมาก
ดีมากทีมทีมงานแล้วผมก็โอเค
ให้ความรู้เราเยอะแยะ
เนาะได้สมหวังไหมครับแบบนี้
เกิน
สมหวังเนาะ
เกินหวัง
เกิน เกินคาด
เกินคาดเลย ยินดีด้วยนะครับขอให้คนที่ติดเตียงก็มีสุขภาพดีขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มาหาผมและผมก็ยินดีด้วยนะ
ค่ะ
นะครับขอให้โชคดีครับรับยอดนี้ครับ
ค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ให้ถ่ายทำด้วยนะครับ
จ้า
ค่ะ